การกระจายอำนาจซื้อไม่ได้ทำให้บริษัทได้ผลกำไรเพิ่มขึ้นนะ การกระจายอำนาจในที่นี้หมายถึงให้แผนกนู้นมามีส่วนร่วมในการตัดสินใจไม่ว่าจะเป็นฝ่ายบัญชี ฝ่าย production หรือฝ่ายโครงการฝ่ายวิศวกรเนี่ย ให้มามีส่วนร่วมกับจัดซื้อเสมอ ไม่ได้ทำให้กำไรบริษัทเพิ่มขึ้น มีแต่จะฉุดรั้งให้มันต่ำลงและการทำงานก็เว่นเวอร์ด้วย มันควรจะเป็นบางสินค้ามากกว่า อย่างเช่นมูลค่าที่มันสูงมากเนี่ย มันก็ควรจะเอาเข้าบอร์ดประชุมคุยกันเฮ้ยยังไงสูงมากในที่นี้เกินสิบล้านขึ้นไปเนี่ย อันนั้นนะโอเค ควรร่วมหารือกัน แต่ถ้าเป็นการซื้อ normal ทั่วไป วัตถุดิบหลักที่ซื้อวัตถุดิบเสริมที่ซื้อ มันควรจะเป็นเอกเทศแก่จัดซื้อเอง เพราะว่าคนที่ทำงานในด้านนี้เขามีความชำนาญ มี specialist ในด้านนั้นๆของเขาอยู่แล้ว มันก็มีโครงสร้างของการทำจัดซื้ออยู่เนาะ ถ้าเกิดกลัวเรื่องการทุจริตอย่างเงี้ย เฮ้ย ลูปอนุมัติก็มี แบ่งลูปอนุมัติซิคนนี้ได้เท่านี้ระดับนั้นได้เท่านั้น มัน มันสามารถที่จะทำแบบนี้ได้ ในตรงเนี้ยครูบอกคุณว่าการกระจายอำนาจ การตัดสินใจให้แต่ละหน่วยงานมันมีส่วนร่วม มันทำให้การทำงานช้า แล้วมันทำให้กำไรบริษัทลดลงด้วยซ้ำ ด้วยความชำนาญของคนไม่เหมือนกัน การกระจายอำนาจมันไม่ใช่มีแค่ว่าเฮ้ยรวมศูนย์ให้จัดซื้อซื้อคนเดียวส่วนกลาง หรือว่ากระจายให้สาขาจัดซื้อที่อยู่ตามสาขาซื้อ หรือว่าแบบผสม อย่างเช่นจัดซื้อส่วนกลาง ก็ซื้อส่วนที่เป็น main material ที่สาขาต่างๆ ก็ซื้อที่มันเป็นวัตถุดิบเสริมไป มันไม่ใช่แค่อย่างนั้นอย่างเดียว มันมีแบบที่ครูกำลังพูดถึงนี้ด้วย ให้กระจายให้แผนกนู่นแผนกนี้มาร่วมดู อย่างนั้นไม่ได้ช่วย คนที่เป็นผู้นำก็ต้องพิจารณาดูเนาะว่าเฮ้ย อันนี้มันทำให้ว่นเวิร์กเกินไปหรือเปล่า อันนี้มันทำผลกำไรให้บริษัทจริงหรือเปล่า เพราะแต่ละคนเนาะก็มีเขาเรียกคอ คอความสำคัญของงานที่จะต้องรับผิดชอบของตัวเอง อย่างเช่นบัญชีเขาก็มีการปิดงงปิดงบของเขา จะซื้อก็ซื้อตามโครงสร้างของบริษัท ซื้อตามความชำนาญของคนคนนั้นที่จะบริหารงานจัดซื้อได้ฝ่ายผลิตฝ่ายโครงการเขาก็มีคอของเขาที่เขาจะต้องทำ คือมีเขาเรียกมีแก่น มีหลักของเขาที่เขาจะต้องทำ ถ้าจะให้แต่ละแผนกมามีส่วนร่วมในงานจัดซื้อ โอ้โห มันล้าสมัยไปแล้วครูว่าเราต้องมาคุยเนาะ เราเป็นผู้นำเราต้องดูบริษัทเรายังเป็นอย่างนั้นอยู่หรือเปล่า มาพิจารณาซิว่า เฮ้ย ถ้าเป็นอย่างนั้นอยู่ผลดีผลเสียมันเป็นยังไง แล้วกับการที่จะซื้อเนี่ยให้เขาทำเอง อัพความรู้ให้เขาเพิ่มให้เขาและให้เขาบริหารจัดการของเขาเอง เฮ้ย มันมีผลดีมากกว่าไหม คุณลองพิจารณา ครูไปทำมาหลายๆที่นะ น้อยมากเลยนะที่จะกระจายอำนาจให้คนอื่นมามีส่วนร่วม ก็จะมีแค่บางตัวสินค้า อย่างครูซื้อเครื่องจักรตัวใหญ่ๆอย่างเงี้ยมันก็ไม่ใช่แค่ครูที่มีอำนาจการตัดสินใจซื้อโอ้มีหลายส่วนมีคนใช้ของฝ่าย production ฝ่าย maintenance หรือแม้แต่ผู้บริหารเองก็ร่วมเข้ามาพูดคุยเข้ามาดูอันเนี้ยมันต้องดูที่มูลค่าของเนาะถึงจะให้ผู้อื่นเข้ามาร่วมดูร่วมตัดสินใจแต่ถ้าการซื้อทั่วๆไปถ้าไปทำแบบนั้นไม่ตอบโจทย์เราก็ต้องทำหน้าที่ของเราอย่างดีที่สุดองค์ความรู้อะไรที่มันจะช่วยในงานของเราในคอในแก่นของเราเราก็ขนขวายหาความรู้ตรงนั้นเพราะสิ่งนั้นอ่ะมันเป็นเครื่องมือมันทำให้คุณเติบโตได้ง่ายๆถ้าคุณไม่มีเครื่องมือ คุณจะไปช่วยบริษัทได้ยังไงคุณจะไปช่วยตัวเองได้ยังไงมันก็ต้องเสริมทัพในตรงนี้คุณต้องลงทุนลงทุนแก่ตัวเองถ้าบริษัทเขาไม่ช่วยเพราะมันติดตัวคุณไปตลอดแต่บริษัทไหนที่เขามีวิสัยทัศน์กว้างไกลนะเขาก็จะพัฒนาคน ให้ มันเติบโตไปพร้อมๆกับบริษัทในการพัฒนาคนในการลงทุนกับคนเนี้ยเขาก็เอาไปลดหย่อนภาษีของบริษัทเขาได้ครูขอให้คุณเป็นคนที่รักการเรียนรู้เนาะรักการเติบโตทำอะไรก็มีเป้าหมายกับสิ่งที่ทำตรงนั้นว่าคุณอยากได้อะไรในตรงนั้นไม่ได้ทำไปวันๆ ถ้าคุณมีเป้าหมายกับมัน คุณจะมีทิศทางแล้วคุณจะสำเร็จมันได้ง่ายๆครูขอให้คุณเป็นคนที่โชคดีเนาะทำอะไรก็สำเร็จง่ายๆจากใจครูธัญญาค่ะ